เราเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น แล้วสอบถามว่าทราบมาว่าจริงหรือที่ท่านทั้งหลายมีถ้อยคำอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้ว่า บุคคลได้รับสุขทุกข์หรืออทุกขมสุข ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ ถ้าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นถูกเราถามอย่างนี้แล้ว ยอมรับว่าจริง เราก็จะกล่าวอย่างนี้ว่า ถ้าอย่างนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วย ถ้าอย่างนั้นคนที่ลักทรัพย์ นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วย ถ้าอย่างนั้นคนประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยา พูดยุยงให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีจิตละโมบเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด สิ่งเหล่านี้นั่นก็แปลว่าต้องเป็นเพราะเกิดจากการเนรมิตของอิศวร สรุปเราฆ่าเนี่ยเพราะคนอื่นบันดาล หรือเราเจตนาฆ่าเอง ที่เราขโมยเป็นเพราะเทวดาหรืออิศวรบันดาล หรือเราขโมยเอง ใครเป็นคนสั่งให้เราขโมย เราทำเองต่างหาก แต่ทำไมทำเองแล้วไปโบยว่าเป็นเพราะคนนั้นคนนี้